สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาอาบน้ำให้พังรุ่งทรัพย์นะครับผม ตอนเย็นๆนะครับเลิกอันนี้ วันอาทิตย์นะครับพอมีแขกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาบน้ำให้เขาชื่นใจนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเขาลงไปนอนนะครับนอนข้างล่างนะครับ นอนในป่า นี่ก็จะให้เขากินหญ้าอีกสักนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ จะโยน ให้เขากินอีกนิดนึงนะครับก่อนลงไปนอนนะครับ ลงเอาไปไว้ข้างล่างนะครับ ก่อนเอาเขาเข้าป่านะครับก็ให้เขากินอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เขาก็จะลูดใบตายออกก่อนนะครับค่อยกิน รูดใบตายออกแล้วก็กินนะครับ นี่จะเป็นหญ้าปลูกนะครับหญ้าปลูกก็จะ ลำเขาจะหวานนะครับลำต้นเขา จะหวานนะครับ เขาจะไม่ค่อยกินใบนะครับเขาจะกินลำต้นครับ ลำต้นเขาจะหวานนะครับเป็นหญ้าปลูก หญ้าเนเปียนะครับ ค่อยๆเคี้ยวนะครับ เคี้ยวไปเรื่อยๆ ดูเสียงเคี้ยวเขานะครับ ตัวไม่ค่อยสูงนะครับพังรุ่งทรัพย์ อาบน้ำก่อนไป ลงไปนอนนะครับลงเอาเขาเข้าไปนอนในป่านะครับ ก่อนจะเข้าไปนอนก็ต้องอาบน้ำก่อนนะครับ เหมือนคนนะครับ ก็ต้องอาบน้ำครับ ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกินนะครับ หญ้าปลูกนี่จะหวานนะครับผม ลำเขาจะหวานนะครับ หวานนิดหน่อยนะครับหวานไม่มากครับ ช้างเขาจะชอบกินนะครับหญ้าปลูก เป็นหญ้าเนเปียนะครับ อีกนานนะครับกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับ ช่วงนี้เราก็ ต้อง มาม่าปลากระป๋องไปก่อนนะครับ ช่วงนี้กินแต่มาม่าจนน่าจะเป็นเส้นแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ตกงานนะครับผม เพราะโควิดนะครับเลยไม่มีงานทำนะครับ ที่สวนช้างนี้ก็ ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับเพราะว่าโควิดนะครับ นักท่องเที่ยวเขาก็กลัวโควิดนะครับ เขาจะเวลากินเขาจะชอบโยกอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเวลากินเขาก็จะโยก โยกไปโยกมาครับ เวลากินนี่เขาจะมีความสุขมากเลยนะครับพังรุ่งทรัพย์ เวลากินเขาก็จะโยกนะครับ เวลากินนี่ก็จะมีความสุขนะครับช้าง เห็นเขากินได้แล้วก็มีความสุขแล้วครับช้าง กินน่าจะอร่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้กับช่องเล็กๆของเราเนี่ยนะครับช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับสวัสดีครับ